นี่ผมไปตรวจของไอ้เนี่ยของจังหวัด
เปิด จุดตรวจอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศบาลแก่งเสี้ยนนะครับท่านทางตำรวจ โดยเฉพาะท่านผู้กำกับเมืองนะครับฝ่ายทหารภาคเอกชนทั้งตลอทั้ง สารตรวจภาค
จังหวัด กาญจนบุรี ท่านฉัตรชัยชัยธาท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร เมืองกาญจนบุรี ท่านพลตำรวจเอกพงศกร อุปพงศ์ ท่านผู้
นิ่งเกินไป love ด้วย love ด้วย
ไลฟ์เสร็จกด love ต่อได้ไหมคะ
ตัวอันไหน
กดสไลด์